อาหารเมนูที่เป็นปลาร้าจะอร่อยอร่อยนะครับซองละ12 บาทซื้อ5 ซอง60 บาทแถมฟรี1 ซองนะครับ
เกิดมาผมก็เพิ่งจะเคยทานนะไข่เจียวปลาร้า
ไข่เจียวปลาร้า
ทดลองดูนะครับทดลองดูนะครับ
ลองหยิบไปได้เลยครับลองทานกันดูได้เลยนะฮะ ทั้งเด็กน้อยแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะฮะเชิญเลยครับหยิบได้เลยครับลองทานดูครับ
ข้างหลังข้างหลัง
ไข่เจียวไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่ผงชูรสใส่แต่เพียงผงปรุงรสรสปลาร้านัวลงไป
ใช่
สักประมาณช้อนหนึ่งใส่มากจะเค็มนะฮะ
เค็มครับเพราะว่าข้างในนี่มีความเค็มอยู่แล้วนะฮะคุณพี่ลองชิมดูได้นะครับไข่
ใส่กำลังดีก็พอนะ
สำหรับท่านที่ทานปลาร้าได้นะฮะอันนี้เป็นไข่เจียวปลาร้านะครับ
ครับ ลองทานกันดูนะฮะ
ลองดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ
เป็นยังไงบ้างครับท่านจะได้รสจะได้กลิ่นของปลาร้าอ่อนๆอยู่ในไข่เจียวนะฮะ
เอาข้างหลังให้พี่ข้างหลังด้วย
ท่านจะทำท่านหากท่านชอบเผ็ดท่านก็ใส่พริกไปหน่อยหนึ่งก็ได้ นะฮะเอาพริกมาซอยนะฮะ เวลาซอยพริกเนี่ยต้องให้มีเสียงดังปับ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 ด้วยนะฮะ
โอ้ซอยอะไรอ่ะ
ซอยพริกนะฮะ
ซอยน่ากลัวจังเลย
พริกจะได้ละเอียดนะฮะ แล้วไข่เจียวจะอร่อยอร่อย อาเชิญได้เลยครับเด็กน้อย เด็กน้อยบอกว่าเนี่ยหนูยืนตั้งนานแล้วนะฮะ เพชรเกษมตรงแยกพุทธสาครนะฮะ
เอ็ม
ก็อยู่ต่อจากซอย116ได้เป็นซอย 116
จะอยู่เลยสายสี่ไปนิดนึง ปากซอยจะเป็นโชว์รูมกระเบื้องไดนาสตี้
ใจนัตตี้ไทยทอล์ก
ใช่ครับ
เข้าไปเลยฮะท่านจะเจอพวกเราอยู่ในนั้น
ไหน
ครับท่านที่ยังไม่ได้ทานมารับทางด้านนี้ฮะไข่เจียวคนละถ้วยเลยครับ แจกฟรีนะฮะมาทานกันเลยครับคนละถ้วยเลยฮะ
หลายท่านอาจจะงงนะไข่เจียวปลาร้า
มันเป็นไปได้ยังไงทำกันยังไงในไข่เจียวปลาร้าเนี่ย
นะฮะ เราใช้ผงปลาร้านะครับปลาร้าเป็นผงนะฮะ
ซองละ12 บาทเนี่ย ใส่ลงไปในไข่เจียวไข่เจียวจะอร่อย นอกจากไข่เจียวก็จะเป็นส้มตำก็ได้นะฮะส้มตำ
ถ้าส้มตำนี่ต้องต้มกับน้ำปลาร้านะครับเอาไปต้มกับน้ำปลาร้านะตำส้มตำจะอร่อยมากนะครับ
ใช่ ครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ข้าวผัดก็ทำได้นะข้าวผัด
เขาไม่ว่าจะเป็นเมนูข้าวผัดหรือว่า ออมน้ำพริกปลาร้าก็คือใส่ปลาร้าเหมือนเดิมนะครับต้องใส่ปลาร้าด้วยนะฮะ
ครับ เป็นไงบ้างครับอร่อยไหมฮะ
หมายถึงว่าถ้าทำพวกน้ำพริกนะครับแต่ว่าถ้าทำทานอ่อนๆนี่ก็ใช้แทนได้เลยนะครับทานอ่อนๆใช้แทนได้เลยนะฮะ
นี่ฮะทางนี้ทานกันน่ารักมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทานกันเป็นแถว <laughs> ทานกันน่ารักมากเลย เชิญเลยครับทานที่จะซื้อไป หมดยังไข่เจียวหมดยัง
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราจะเจียวแล้วทอดอีกหนึ่งกระทะนะครับอันนี้ง่ายมากเมนูไข่เจียวนี่ง่ายนะแล้วก็หอมอร่อยด้วยนะที่สำคัญ
เดี๋ยวทอดใหม่ ครับท่านที่จะดูวิธีการทำก็มาดูได้เลยนะฮะ
ง่ายนะครับง่ายๆเลยนะฮะง่ายๆเลยนะครับ
ง่ายมากๆตอกไข่ลงไปในกระมัง ตอกไข่ลงไปในกระมังนะฮะ